สวัสดีครับ HEBI RAIDEN ครับ วันนี้มารีวิวอุปกรณ์ก่อไฟบ้างนะครับ อันนี้คือ Tinder Stick นะครับ Tinder Stick คืออะไรนะครับ Tinder Stick คือแท่งสำหรับจุดไฟนะครับ ซึ่งอันนี้ผมสั่งซื้อนะครับ ไม่ใช่สั่งซื้อสิ ผมซื้อจากร้าน Tank Store นะครับ นานมากแล้วนะครับ นานระดับไหนผมคิดว่าน่าจะเกิน สิบถึงสิบสอง ปีนะครับ หรืออาจจะนานกว่านั้นอีกนะครับ Tank Store คือร้านขายอุปกรณ์ Tactical และ Outdoor นะครับ ซึ่งสาขาสำนักงานใหญ่อยู่ที่ Central World นะครับ ผมซื้อเจ้า Tinder Stick นี้ก่อน Central World โดนเผาอีกนะ นานขนาดไหนลองคิดดูเองนะครับ ก่อนจะเกิดม็อบเสื้อแดง หรือว่าการประท้วงอะไรซะอีกนะครับ ซื้อก่อนหน้านั้นนานมากนะครับ น่าจะอยู่ที่ประมาณปี สองพันเจ็ด ไหม ผมจำช่วงเวลาไม่ได้นะครับ แต่นานมากแล้วนะครับ นานมากๆแล้ว สองพันแปด สองพันเก้า สองพันสิบ อะไรประมาณนั้น แต่เอาเป็นว่ายุคต้นปี สองพัน อ่า สองพันสิบ อะไรประมาณนั้นแล้วกัน ตีซะว่าประมาณนั้น ถ้าเป็นปัจจุบันก็ สิบสอง ปีนะครับ เกือบจะ สิบสอง ปีแล้วนะครับ ก็ซื้อมากล่องหนึ่ง ตอนนั้นก็คือจำราคาคร่าวๆได้ประมาณน่าจะประมาณ สามร้อยห้าสิบ หรือ สี่ร้อยห้าสิบ นี่แหละนะครับ ซึ่งเจ้ายี่ห้อนี้นะครับ Light My Fire นะครับ หรือ Light My Fire มันก็เป็นยี่ห้อขายอุปกรณ์ outdoor นะครับ ซึ่งจะเป็นพวกที่จุดไฟ Fluorescent Rod นะครับ รวมถึง Tinder Stick รวมถึงฮิม เขาเรียกอะไร มายัน มายัน Tinder มายัน Scrap นะครับ มันจะเป็นตลับ แล้วก็จะมีพวกเศษไม้เนี่ยที่เขาเหลานะครับ ใส่ไว้สำหรับเป็น Fire Starter คือวางแล้วก็ใช้ตัว spark หรือใช้ไฟแช็กลนแล้วมันจะติดไฟนะครับ ถามว่าวันนี้ผมเอามารีวิวทำไม เพราะว่า ไปค้นเจออยู่ในกล่องเก็บของนะครับ สังเกตดูว่ากล่องมันก็จะยับเยินมากเลยนะครับ นี่นะเขาจะบอกว่า Light My Fire นี่คือยี่ห้อนะครับ and it is natural นะครับ และมันก็เป็นธรรมชาติ Tinder ก็คือเป็นเชื้อไฟดีกว่า เรียกว่าอย่างนั้นนะครับ ด้านหน้ากล่องจะมีรายละเอียดบอกว่าเป็น the ultimate way to start a fire ก็คือเป็นการ สุดยอดวิธีในการจุดไฟนะครับ คือถือแท่งนี้นะครับ เอาไฟลนก็ได้แล้วก่อใส่เข้าไปแบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะใช้ของคมๆหรือตัวขูดนะครับ หรือว่ามีดเนี่ยขูดให้เป็นผงแบบนี้นะครับ แล้ว spark ติดอย่างนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งผมจะไม่จุดให้ดูนะครับในรีวิวนี้นะครับ ต้นรีวิวผมไม่แน่ใจว่าผม edit insert ไว้ไหม เพราะว่ามันเหลือน้อยเต็มทีแล้วนะครับ ซึ่งเจ้าไม้พวกนี้นะครับก็เป็น วัสดุธรรมชาติก็คือเขาใช้เนื้อไม้จริงๆเลยนะครับ ที่มียางอยู่ข้างในนะครับ สังเกตดูว่าปกติไม้สนที่เราเห็นเนี่ยนะครับ ไม้สนก่อสร้างหรืออะไรเนี่ย เราจะเห็นว่ามันเป็นลักษณะก็คือเป็นเนื้อขาวๆซีดๆนะครับ สีอ่อนๆ แล้วก็จะมีความหอม แล้วก็จะมียาง ถ้าใครเคยใช้ เฟอร์นิเจอร์ไม้สนนะครับ รวมถึงเคยทำงานไม้นะครับ ที่ใช้พวก Southern Yellow Pine หรือว่าพวก Cedar Spruce หรือว่า Ash Birch อะไรพวกนี้ มันก็จะมีน้ำมันนะครับ หรือว่ายางอยู่ข้างใน เวลาเราดมนะครับ ลองเอามาดมดูเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีกลิ่น ที่แบบแหลมๆคล้ายๆกับเลมอนอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละคือกลิ่นของยางนะครับ ซึ่งไม้พวกนั้นก็จะมียางอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ แต่ตัวเนี้ยนะครับที่ผมเอามาวันนี้สังเกตดูว่าเนื้อไม้ของเขาเนี่ยจะมีคล้ายๆเหมือนเป็นเรซินแข็งๆนะครับ ซึมอยู่ ซึ่งอันนี้แหละจะทำให้มันติดไฟง่ายนะครับ แล้วก็ผมเคยใช้ก่อไฟเยอะจริงๆในกล่องนึงเนี่ยมันจะมีเจ้า stick นี้อยู่ประมาณ เจ็ดถึงแปด อันนะครับ หรือบางอันก็ห้านะครับ แต่ว่าน้ำหนักมันก็จะประมาณ สองร้อย หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อยยี่สิบ กรัมนะครับ ลองเข้าไปในเว็บไซต์ Light My Fire ก็ได้ แล้วก็ปัจจุบันผมไม่แน่ใจว่า Tank Store ยังขายยี่ห้อนี้อยู่ไหมนะครับ เคยซื้อช้อนนะครับ ช้อนสำหรับกินอาหารนะ เป็น spork ด้านหนึ่งเป็นส้อมด้านหนึ่งเป็น ช้อนนะครับ แล้วก็ซื้อตลับใส่เครื่องเทศนะ แต่ตลับใส่เครื่องเทศผมใส่เกลือทำหล่นหายบนภูกระดึงนะครับ เป็นฝาปิดใส่ได้สามอันเลย รู้สึกจะพริกไทยเกลือน้ำตาลอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ยี่ห้อนี้เหมือนกัน คล้ายๆกับยี่ห้อนี้แหละนะครับ ยี่ห้อไอ อะไรนะ Fjällräven หรือว่ายี่ห้ออะไรที่ทำไฟเมเปิลอะไรแบบนี้นะครับ แต่อันนี้เป็นยี่ห้อ Light My Fire ก็เป็นไม้ธรรมชาตินะครับ ซึ่งสามารถจะเอาไปลนไฟได้เลยนะครับ ถ้ามีไฟแช็กจุด มันก็จะ burn นะครับ แล้วมันจะติดนานนะครับ ดับยากสังเกตดูว่าในเนื้อไม้เนี่ย ถ้าผมลองซูมให้ดูนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะมีความ ฉ่ำนะครับ ฉ่ำเหมือนมันมันๆนะครับ แต่ว่ามันจริงๆมันแห้งแล้วนะครับ ซึ่งในนี้จะเต็มไปด้วย น้ำมันนะครับ อุดมไปด้วยน้ำมันหรือว่ายางของต้นไม้นะครับ ซึ่งอันนี้น่าจะเป็น ต้นสนนะครับ แต่ไม่รู้เป็นสนสายพันธุ์อะไรเนาะ มันก็ซ่านอยู่ข้างในนะครับ แล้วก็ทำให้ไม้เนี่ยมันสามารถจะไล่ความชื้นได้นะครับ แล้วก็เวลาจุดเนี่ยจะเป็นควันสีดำขึ้นมาก่อนตอนแรกนะครับ แล้วก็ มันก็จะติดขึ้นมาแล้วเหมือนเป็นเทียนเลย เราก็สามารถจะเอาตัวไม้เนี่ยไปแหย่นะครับ เพื่อเป็นตัวช่วยในการก่อไฟนะครับ คือมันจะไม่ดับง่ายๆ มันติดนานนะ เหมือนเทียนเลย หรือว่าถ้าเราจะผ่าออกก็ได้นะครับ เป็นซี่เล็กๆนะครับ หรือว่าจะใช้ขูดออกก็ได้ แล้วก็เป็นพอเป็นซี่เล็กๆก็ติดไฟง่ายขึ้น แล้วก็สามารถจะเก็บแท่งใหญ่ไว้ใช้งานได้อีกนะครับ นี่ก็เป็น Fire Starter หรือว่า Tinder Stick นะครับ ที่มีมานี่เริ่มแตกเป็นผงๆแล้วนะ เพราะมันเก่ามากนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ถ้ามีโอกาสได้นำมาใช้งานให้ดูให้เพื่อนๆดูเนี่ย เดี๋ยวผมจะค่อยถ่ายรูปให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับ ถ่ายวิดีโอให้ดูว่าเวลาจุดมันเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าบอกไว้เลยว่ามันติดไฟง่ายแล้วมันติดนานด้วยนะครับ ก็ดีมากๆนะครับ รู้สึกว่าจะมี วิดีโอที่ผมไปเที่ยวภูกระดึงแล้วผมใช้เนี่ยจุดอยู่นะครับ เดี๋ยวค่อยทิ้งลิงก์ไว้แล้วลองปักว่าเป็นกี่นาทีกี่วินาทีนะครับ ที่จะเห็นไอ้เจ้าตัวนี้นะ perform ว่ามันใช้งานยังไงแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่คือ Light My Fire Tinder Stick นะครับ นี่นะครับ ชื่อ Product นะครับ ราคาประมาณ สามสี่ร้อย แพงไหมก็แพง เพราะมันไม่ใช่ไม้สนบ้านเราอะเนาะ หอมด้วยนะ ลองดมดูมันจะมีกลิ่นแบบกลิ่นไม้สนอะกลิ่นยางสนนะครับ ประมาณนี้ขอบคุณมากๆนะครับ ทุกคนที่เข้ามาติดตามชมนะครับ ในเวลาไม่ถึง สิบ นาทีนี้ แล้วเจอกันใหม่ episode หน้านะ สำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ HEBI RAIDEN out มันไม่ใช่ฟืนนะ มันมียางอยู่ข้างในนะครับ แล้วมันก็ติดไฟดีมากๆเลยนะครับ ว้าวๆเห็นไหม แข็งๆนะครับ กรอบๆ ถ้าบีออกก็คงแตกแหละนะครับ